บนอู่เพิ่มอีกคนดีกว่า
บนอู่สามเลยเหรอ
แล้วมันด่ากันวะ
ด่ากัน
ด่าเองเหรอ
มันคนละชุดกันไงเฮ้ยมาแล้วหลังเนี่ยมาแล้ว
อุ้ยหลบก่อน
ผมไม่เก็บดีนะผมจะสู้ฮัลโหล
ฮัลโหลมาแล้วนะมาแล้วนะตึกใหม่อ่ะ
ถ้ารู้ไม่ไหวดิเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมาจุดโดดตึกใหม่ผมล็อกไม่ได้นะ
นายล็อกว่าสนายล็อก
ทนายล็อกนะผมไปไม่ได้ทนายล็อกนะ
สนายล็อกว่า
มันด่ากันวะ
โรงพยาบาลมีโรงพยาบาลมี
ด่าเองใช่ไหม
อะไรน้องเอก
สนามอยู่ไหนสนามอยู่ไหน
สนายอยู่บ้านหนึ่ง
มาเยอะนะมาเยอะนะ ขวามาตั้งล่างตึกมา เยอะมากเลย
บ้านสามก็มาบ้านสามก็มา
อุ้ยแค่เหลืองอ๋อ13บ้าแค่อะไรวะ แค่อะไรวะ13เหลืองอาม่าเหรอ จุดคือมันขึ้นตึกใหม่แน่ครับฮัลโหล
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวยสวย แล้วพี่อยู่จุดโดดแล้วพี่อยู่ทางขึ้น
แล้วมันเข้าไปอ่ะ
แพ็กไว้มาติน
เฮ้ยหน้าไฟ
แดงสองแดงสอง
แพ็กไว้แพ็กไว้ ดูแล้วพี่ดูแล้วพี่ดูแล้ว ไอ้ใหม่ระวัง ขาตายหมดแล้วเหรอเฮ้ยใครทำไปวะระวัง พี่เน่งใจเย็นเลย เฮ้ยแล้วในโพสไม่มีใครเลยเหรอเฮ้ย
ไม่มีใครเล่นในโพสต์รอดได้ไง
เออในโพสไม่มีใครเล่นแค่จะหมดแล้วเนี่ย อ๋อ13ครับ สวัสดีมาติน มาตินตาไหนอ่ะ
ผม
กระตุกว่ะ
ในหลังไฟนะ
มันล็อกผมว่ะผมทำอะไรไม่ได้นะ
เฮ้ยบนเนี้ยมันออกมาอยู่หน่อยดิมาอยู่ที่เดียวกันน่ะ มาช่วยผมหน่อย
เฮ้ยมาช่วยกระดาษมาช่วยตรงไหนวะ สไนตาดีไปยังตา
แล้ว
ทางนี้หมดยังเยอะนะ
ยังไม่หมด
มันจะหลุดหมดแล้วนะเราอะจะหลุดหมดแล้วนะเฮ้ยเราจะหลุดหมดแล้วนะ มันเราพี่โดนอยู่อะ
ผมว่าแค่ทีสาม
คิวแซดใหม่ตาย ตายหนึ่ง
โอ้ยสุดยอด
โคตรเยอะอ่ะ
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
เยอะมากเลยดันตัวมาแบบปุ๊บปั๊บ
ข้างล่างเหลือตัวนึงอะเจระวังใต้บันได
เย็ดแม่เอาหัว
ไฟแม่งเต็มเลย
ตายหนึ่ง
เติมมาพี่พี่ตายแล้วอ่ะ
แม็กหมดแม็กหมดแม็กหมด
ผมช่วยอยู่พี่ข้างล่างอ่ะ
เก็บของ
มาหน่อย13คน13คนเกิดลงมาหน่อย
เย็ดแม่เอาหัวฮะ
ข้างบนแม็กหมดแล้ว
เก็บดีเก็บดีแบ็คไปใช้เลย
ชั้นสองแม็กหมดแล้วนะเฮ้ยชั้น สุดท้ายผม
เติมมาเติมมาเติมมาดิ
พี่ผมลูกปืนหมดว่ะ
วันนึงนะพี่ เฮ้ยมันจะไปเอามาตินตัวนึงอ่ะเฮ้ยมันจะไปเอาหลังโพสตัวนึงอ่ะ หลังโพสหนึ่งตัวมันจะไปเอาหลังโพสหนึ่งตัว
เอาแต่ใหม่ตายหนึ่ง
แม่เอาเหรอฮะ
ทำไมยิงตีนอ่ะโหล
ถอยไปพี่ถอยไป ตาย หลังโพสตาย
เฮ้ยจะเกิดไม่มีเพื่อนเลยเหรอ
ตายหนึ่ง
เกิดช่วยนะครับ
ผมว่าผมไม่ไหวอะผมควรจะดีแล้วล่ะ
ผมแม็กหมดแล้วผมแม็กหมดแล้ว
โฟกอยู่ไหนอ่ะ
ข้างล่างอีกเป็น10เลย
อยู่ข้างบนหัวพี่แม็กหมด
โฟกอย่าตายนะโฟกถ้าโฟกตายพี่แห้งนะ ตายหนึ่ง
แม็กหมดยาหมดเลยพี่ผมอะ
พี่ยาแม็กกับแม็กอยู่เยอะอะไม่เยอะอะ
เพื่อนหลบไว้ก่อนเพื่อน
โฟกโฟกเอา QBZ ใหม่ปะโฟกพี่มี QBZ ใหม่อะโฟก ตายตายเหรอ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ได้แล้วผม
เฮ้ย snipe ว่ะ snipe snipe ข้างล่างไม่ใช่ snipe หรอใช่หรอไม่ใช่ไม่ใช่
ตานจบแล้วตาน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้โหกูยิงไปเป็น10วะเนี่ย
เฮ้ยกระลากระลาเฮ้ยกระลา
ไม่ตายว่ะ โฟกโฟกแม็กพี่จะหมดเหรอโฟก
แม็กผมก็หมดแต่ผมลงมาหาพี่แล้วเนี่ย
มันจะหมดเหรอโฟกข้างล่างดูของนี่
ลงไปไม่ได้แม็กไม่มีเลยอ่ะ
ผมดิผมดิ
เจ็ดเอง
เฮ้ยโอ้กูตายโฟกโหโฟกเก็บ QBZ หน่อยโฟก QBZ ใหม่กูเก็บที่ได้ไหมโฟกกูโลภ โฟกมันก็ไม่ได้โฟกสามตัวโฟก
ยิ่งกว่าสไนอีก
ผมไม่มีแม็ก
โฟก